ขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะขณะนี้แอดมินพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่สำนักสงฆ์เทพนิมิตรสว่างธรรมซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่2ตำบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วอย่าได้พลาดเพราะว่าจะมีตัวเลขซึ่งเป็นแนวทางนำไปสู่การเสี่ยงรางวัลในงวดประจำวันที่16สิงหาคม2566ด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วติดตามชมให้จบในคลิปวิดีโอด้วยนะคะในขณะนี้จะพามาส่องตัวเลขซึ่งเป็นแนวทางนำไปสู่การเสี่ยงรางวัลนะคะท่านผู้ชมคะ
นายเวงมั่งอ่อนครับผมอยู่หมู่หนึ่งตำบลหนองปิงครับผม
ค่ะ อยู่หนองปริง
ครับ
จังหวัดนครสวรรค์นะคะแล้วได้จำหน่าย สลากกินแบ่งรัฐบาลมาประมาณกี่ปีแล้วคะท่านคะ
ผมจำหน่ายฉลากกินแบ่งมา หลายปีแล้วครับเป็น10 ปี
ไม่ทราบว่าใน แผงสลากกินแบ่งรัฐบาลของเรานั้นมีรางวัลถูกไหมคะ
รางวัลที่สองก็เข้ารางวัลที่หนึ่งก็เข้าเพราะ
อ๋อ
พอขายไอ้เลขขายไปเรื่อยๆ รางวัลที่สองเข้าที่ ไอ้เซเว่นหนองไอ้เขาทองครับ
เซเว่นเขาทองเซเว่นวัดเขาทองอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ใช่ไหมคะ
วัดเขาทอง ครับพอ ถูกต้องครับผมถูกต้องครับผม
ค่ะยินดีที่ได้พบนะคะช่อง YouTube วันใหม่เข้ามาทำรายการในสำนักเทพนิมิตสว่างธรรมอยู่หลายรอบแล้วนะคะไม่ได้เจอคุณพี่เลยวันนี้ก็ยินดีที่ได้พบกันนะคะขอให้คุณพี่จงขายสลากกินแบ่งรัฐบาลดีๆและขายให้หมดก่อนวันที่16ด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้จำหน่ายไปได้เท่าไหร่แล้ว
วันนี้ลง10 เล่มครับผมจำหน่ายไปได้ประมาณ500
10 เล่ม
ใบเหลือประมาณ500 ใบครับ
งวดหนึ่งขายได้ประมาณเท่าไหร่คะพอประมาณได้ไหมคะ
10 เล่ม
10 เล่มเล่มหนึ่งกี่ฉบับคะ
เล่มหนึ่งมี100 ฉบับ
100 ฉบับ
10 เล่มก็1,000 ฉบับ
โอ้1,000 ฉบับนับว่าเป็น ผู้ที่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลดีอีกผู้หนึ่งแสดงว่ามีลูกค้าประจำสิคะ
ครับมีมาเรื่อยๆครับ
คุณพี่ขาคุณพี่ส่งเสียงดังๆด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ <coughs> วันนี้ยินดีที่ได้พบกันขอให้ท่านผู้ชมที่ดูในรายการของวันใหม่สตูดิโอนั้นจงมีโชคมีลาภมีเงินมีทองในงวดประจำวันที่16สิงหาคม2566ขอให้คุณพี่รวยรวยรวยแล้วก็รวยนะคะค่ะสวัสดีค่ะยินดีได้ที่ได้พบกันนะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สาธุ
สาธุ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เด็กชาย
เด็กชาย
เด็กชายอะไรลูก
มิก
เด็กชายนิก
เด็กชายมิกนาย
มิกนาย ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขอให้ปู่ไข่
ขอให้ปู่ไข่
ดลบันดาล
ดลบันดาล
ให้ลูก
ให้ลูก
จับได้
จับได้
3ตัวท้ายรางวัลที่1
สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง
และเลข2ตัวล่าง
และเลขสองตัวล่าง
ขอให้มีโชค
ขอให้มีโชค
ขอให้มีลาภ
ผม
มี
มี
สุขภาพ
สุขภาพ
สมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์แข็งแรง
เป็นเด็กน่ารัก
เป็นเด็กน่ารัก
เรียนเก่ง
เรียนเก่ง
ๆ มีอายุมั่นขวัญยืน
มีอายุมั่นขวัญยืนั
คร บ
ครับ
กราบลูกกราบลงกราบนะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวหนูจะต้องจับรางวัลให้ จับเขย่าก็ลูกคนก่อน คนแล้วครับ จะจับกัน คนนี้จับ2ตัว คนนี้จับ3ตัวนะลูกนะ อ้าวผัดกัน อ้าว คนไหนจับ3ตัวอ่ะ3ตัวก่อน อ้าวหลับตา ล้วงเข้าไป1ตัว เอาขึ้นมาครับ แล้วให้ดูหน่อยครับ เลขอะไรครับ
แปด
เลข8นะครับเอาใส่เลยลูก คนใหม่ คนใหม่ครับ ได้ตัวหนึ่งแล้วนะ คนเอามือคนเลยครับ เอามือเข้าไปคนครับ คนเท้าให้เข้ากัน โอเค ตัวที่2จับขึ้นมาเลยครับ เลขอะไรเอ่ย
เลขเก้า
เลข 9เลขที่ผมด้วยเก่งมาก
เลขที่ผมด้วย
เลข 9นะครับ
เฮ้ย
เอาใส่เลยลูก เอาใส่ไหนะครับผม
ใส่ ตัวสุดท้าย
คนนะคนนะคนคนคน
ตัวสุดท้าย
คนละลูก เท้าเลยเท้าเลยลูกเท้าเอามือเข้าไปเท้าในไหนะครับผม เท้าเลยลูกเท้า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 จับมา1ตัว เลขอะไรครับผม
หก
เลข6อีกแล้วครับผม โอ้โหจับได้2ครั้งซ้ำใช่ไหมลูก เก่งมาก ขอบคุณครับ ขอให้มีโชคมีลาภขอให้มีเงินมีทองถูกรางวัลที่1นะลูกนะ มีอายุมั่นขวัญยืนนะครับผม เก่งมากครับ เอาใส่ในไหเลยลูก แม่น้องคนนี้จะจับ2ตัวใช่ไหมเอามา
จับ
อธิษฐานแล้วนะครับผม หลับตาจับ ตัวที่1อะไรครับ เลขอะไร
เก้า
เลข9เหรอครับผม ไหนตั้งดูดิ ดูชัดๆหน่อย
น่าจะหกไม่ก็เก้า
น่าจะเป็นเลข6เพราะว่ามันมีขีดอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ
หกหก
เลข 6
หก
ตัวที่สอง ตัวที่สองอะไรครับผม
ห้า
เลข5ตั้งดีๆให้สวยแล้วลูก เลข5นะครับผมเก่งมากขอให้ถูกรางวัลเลยและขอให้รวยขอให้รวยนะลูกนะ ขอให้รวยนะครับผม อ๋อหนูจับอีกตัวหนึ่งหนูจับได้เลข3เหรอเลข3มันกลับไหมครับผม เลข3ต้องอย่างนี้ไหมครับ นี่แหละเลข3เลข3นะครับผมได้เลข3เก่งมาก